สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสำรวจแก่งเดินจานบ่
แก่งโคกก่อ
แก่งโคกก่อค่ะ แก่งโคกก่อที่สารคามครับพี่น้อง ฝนตกต่อเนื่องกัน 4-5 มื้อพี่น้องค่ะ เอามาเบิ่งว่าน้ำมันหลายปานใดพี่น้อง เออ
มันท่วมมันนั่นแล้ว เขาเบิ่งว่ามันสิขาดบ่หรือว่าจั่งใด
เออ วันนี้น้ำหลายแฮง ย่างไปใส่มีแต่น้ำพี่น้อง
มึงอย่าสิดีดว่ะ
ไกลดอก
ฮะ
ไกลดอก
ไกลดอก
เบิ่งน้ำ เบิ่งน้ำ น้ำตาพังยังกินข้าวแซ่บ เอาไปตามหม้อออกกำลังกายทำไม
สำรวจพื้นที่โดยนักข่าว
ตุ๊บตั๊บ สิริศักดิ์ค่ะ
ว้าว
ตอนนี้นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ไปย่านบ่ดิ น้ำหลายอยู่เลยพี่น้อง แต่ว่ามันลดแล้วมั้ง ลดแล้วค่ะนี่
ไม่ เราต้องไปดูตรงนู้น บ่แม่นพี่
ไปอย่างรถเนี่ย
มื้อนี้ก็ฝนตกเด้พี่น้อง ฝนตกเสมอ เฮ้ย แดดว่ะ เฮายังออกมาเนาะ
มากเลย ตรงนู้นสวยมากเลย
ไปวิ่งภาคสนามไป
น้ำท่วมเข่าบ่นี่
บ่ เขาขอขี่มอเตอร์ไซค์เพิ่นไปปะ
ออกบ่ได้ มันเป็นรถมอเตอร์ไซค์เซา
ไปหาเรียนต่ออีกไป
ไปเบิ่ง ไปดูค่ะ ไปดู อ๋อ เหลียวลงไป งามค่ะ มองลงไป สวยมาก
มองริบลิ่ว อ๋อ มาเจอแฟน
โอ้ย วิดีโอจิ โอ้ย สวย เจอกันดาราเนาะ หนึ่ง สอง ไม่หยัง ไม่หยัง
พามาเบิ่งน้ำนี่แหละค่ะ
มาถ่ายอันนี้บอก
มาถ่าย
มาถ่ายคลิปเลยได้ซื้อ พี่เจอพี่บัลเล่นะคะ
ตอนนี้ก็คือกำลังระบายน้ำออกนะทุกคน
แก่งโคกก่อ โอ้ น่ากลัวมากเลย ย่านครับ
มาทางเปลี่ยน
พี่น้องเบิ่งหมองนี่ น้ำคือแห้งแท้ มีคนบ้านนี่แห้งอยู่เลย น้ำคือแห้งขนาด
มันระบายมาจากนี่ไงอะ มันต้องระบายออกไง เพราะแต่มันสิแตก
หรอ
เดี๋ยวมันระบายมาจากทางนี้
ดูละ ไปแล้วทางคนเดียวเนี่ย ไปแล้วพี่น้อง มาเบิ่งแล้วกลับก่อนค่ะพี่น้องค่ะ มาสำรวจแล้ว มาเบิ่งแล้วว่าน้ำหลายแฮงพี่น้อง เวลาฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนเด้อที่ประสบปัญหาน้ำท่วมเด้อพี่น้องค่ะ กำลังใจพี่น้องสารคามหนักแฮงค่ะพี่ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้หนูก็อยู่สารคามค่ะ แต่ไคแน่บ้านหนูอยู่สูง ก็เลยบ่ได้ขนของขนหยังพี่น้องค่ะ ผู้ใดประสบปัญหาตอนนี้ก็กำลังใจนะคะ สู้ๆ นะคะ